สวัสดีครับ พบกับผมนวัชชัยจากสวน Tannaew นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่มีพื้นที่นะครับ อยากจะทำพื้นนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นทางเดินนะครับ ให้กับลูกๆ หรือไม่ก็เราเองนะครับ ได้เดินชมสวนนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมีนะครับวิธีการทำนะครับทางเดินนะครับ แบบ ง่ายๆนะครับ สไตล์ที่เราทำเองได้ไม่ต้องจ้างเขาทำนะครับผมโดยการที่ผมเองก็ไปซื้อนะครับบล็อกซึ่งเป็นบล็อกใช้สำหรับเทปูนนะครับ อาจจะเป็นตารางนะครับ เวลาที่เอาบล็อกวางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทปูนนะครับ ปล่อยให้แห้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ยกออกนะครับ ผมก็เทอันอื่นๆต่อๆไปนะครับ ก็จะทำให้นะครับเราสามารถจะดีไซน์พื้นที่รอบสวนได้นะครับ อย่างสวยงามนะครับผมเดี๋ยววิธีการทำมีวิธีการทำยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเตรียมนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็จะมีตัว นะครับ ตัวกระบะเทปูนนะครับ แล้วก็มี ทรายนะครับมีทรายเททรายลงไปก่อนนะครับ ประมาณสักผมผสมนะครับ ทีละ ใช้ทรายประมาณ4ถังนะครับ ก็จะเป็นถังแบบนี้นะครับ ใช้ประมาณ4ถังนะครับ ผม ขี้เกียจผสมทีละน้อยนะครับ ก็ใส่เยอะๆไปเลย4ถังนะครับ แล้วก็ คนกับปูนนะครับ ปูนเนี่ยก็จะใช้ประมาณสักถังหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ถังครึ่งนะครับ ผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยพอ ส่วนผสมของทรายกับปูนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราก็เทน้ำนะครับ ผสมนะครับ เทน้ำผสมจน รู้สึกมันเหลวได้ที่แล้วนะครับ เข้ากันเต็มที่แล้วนะครับ ผม ทีนี้เราก็เอาตัวหินนะครับ หินมาใส่ทีหลังนะครับ อยู่ประมาณสักถัง ถังหรือถังครึ่งเนี่ยประมาณนี้จะใส่หินไม่เยอะมากนะครับ ผม นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอคนให้เข้าที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เตรียมบล็อกนะครับ ผม นะครับ นี้เดี๋ยวบล็อกเราวางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไอตัวถังนี้เลยนะครับ ถังนี้ครับ ก็จะไปที่บล็อกที่เราวางไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะเทนะครับ เทปูนลงตัวบล็อกที่เราวางไว้นะครับ วันนี้เราทำเป็นโค้งๆมานะครับ เพราะฉะนั้นองศาเนี่ยมันก็จะได้แบบไม่ประกบกันเป๊ะนะครับ ก็จะห่างๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยเทปูนใส่นะครับ ช่องที่มันเกินออกมานะครับ เดี๋ยวค่อยๆเท นะครับ แล้วก็ใช้เกรียงนะครับ บล็อกตัวเนี้ยผมก็ซื้อมาทางออนไลน์นะครับ จริงๆผมน่าจะซื้อมากกว่านี้นะครับ สัก2อันหรือไม่ก็สัก4อันนะครับกำลังดีนะครับผมเพราะว่าเราเทปูน เราผสมปูนทีนึงเราก็เทได้ทีเดียวไปเลยนะครับ อันนี้ผมต้องรอนะครับคนปูนรอไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขาแห้งหน่อยผมก็ถอดออกนะครับ ก็วางกันต่อมานะครับ แต่คิดว่าตอนนี้ผมทำได้ เยอะแล้วก็เลยไม่อยากที่จะไปซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวทำให้จบเลยด้วยอันเดียวนี่แหละนะครับ ครับก็ ใช้เกรียงนะครับ ค่อยๆเกลี่ยลงไปนะครับ ให้มัน ได้นะครับ ดินอะไรต่างๆผมก็ไม่ได้ปรับให้ดีมากมายนะครับ คิดว่าเป็นพื้นที่สำหรับเดินชมสวนเฉยๆเราไม่ได้เอาไปประกวดอะไรก็ ไม่ได้ทำให้ใครด้วยนะครับทำให้ตัวเองก็เลยเอาเท่าที่เราทำได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นช่างปูนอยู่แล้วก็คงง่ายนะครับสำหรับผมเองนะครับ อันนี้ถือเป็นงานแรกของผมเลยนะครับผม บางก้อนบางช่วงเนี่ย ผมยังแบบผสมออกมาแล้วไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ ก็เรียนรู้นะครับ พอทำไปได้สักพักแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อส่วนผสมที่มันน่าจะลงตัวเนี่ย นะครับ ก็อย่าใส่หินมากเกินไปมากนะครับ ใส่ทรายกับปูนเนี่ยให้มันพอดีกันนะครับผม พอดีผมทำ อยู่ใต้ต้นไม้พอดีนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ อากาศกำลังดี ปาดให้ด้านบนมันเท่ากันครับ เกลี่ยมาตัวไหนไม่มีก็เกลี่ยมาครับ นะครับ ตรงนี้พอดีว่าผมทำเป็นโค้งๆมานะครับ มันก็จะมีช่องว่างตรงนี้ให้เห็นอยู่นะครับผมก็จะใช้ปูนของเราที่มีนี่แหละนะครับ อัดลงไปนิดนึงนะครับ แต่จะไม่ใส่เยอะให้เสมอกับพื้นด้านบนนะครับ ให้มันเป็นระดับอยู่นะครับ ก็จะได้ดู ป้องกันหญ้าได้ด้วย แล้วก็ดูสวยงามขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรารอประมาณสัก5 นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมายกนะครับ ยกออกนะครับ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ5 นาทีนะครับ ทีนี้ก็ปูนนะครับ ที่เราวางไว้ก็คงจะเหนืดแล้วแหละเพราะว่าน้ำข้างบนนะครับ เริ่มซึมแห้งแล้วนะครับผม เพื่อไม่ให้รอนาน เพราะว่าเราผสมปูนไว้เยอะนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเอาบล็อกออกนะครับ ก็เคาะ บล็อกนิดนึงนะครับ ไม่ให้มันติดนะครับผม ก็ใช้มือนี่แหละครับ ยกนะครับ สำหรับ นะครับ ผู้หญิงหรือไม่ก็ท่านไหนที่กลัวปูนกัดนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ กันหน่อยก็ดีนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นนะครับ ค่อยๆดึงขึ้น เพราะว่าจะออกมาเป็นตามบล็อกที่เราวางไว้เลยครับ อันนี้คือได้แล้วเห็นไหมครับ ทันทีนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะออกแบบนะครับ ให้เป็นยังไงนะครับบล็อกก็จะมีขายในท้องตลาดเนี่ยหลายแบบมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ตัดสินใจผิดพลาดแค่ซื้อมาอันเดียวนะครับ เสียดายนะครับ ป่านนี้ผมน่าจะทำเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทำเป็นเดือนแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าจะทำอันต่อมานะครับ จะเทอันต่อมาก็เนี่ยครับเหมือนเดิมนะครับ ครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ ต่อกันไป แล้วก็ ทำขั้นตอนเดียวกันก็คือเอาปูนนะครับ มาเทตรงนี้นะครับ แล้วก็รอจนกว่าแห้งเสร็จแล้วก็ยกออกนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ น่าจะใช้เวลาพอสมควรเพราะว่ามีอยู่อันเดียวนะครับ ก็คงจะรอบบ้านได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีข้อสงสัยนะครับว่าในการทำเนี่ยผมผสมปูนยังไงบ้าง แล้วก็บล็อกหาได้จากไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ถามด้านล่างเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะลงไว้ใน description ให้นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ